นี่คือสาลวัน สาลวโนทยาน สถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า สถานที่ปรินิพพานจริงๆอยู่ด้านนี้ อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นสถานที่ เป็นสถานที่ เก็บ เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน แต่แต่สถานที่จริงๆอยู่ด้านหลัง ตามรอยบาทพระศาสดา ตามรอยพระพุทธเจ้า ใครที่ได้ดูคลิปอันนี้แล้ว ถ้าอยากมาให้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ดีๆ เงินไม่มีไม่เป็นไร ตั้งใจไว้ให้บุญนำพามาก็จะได้มา ขอให้มีศรัทธามีความเลื่อมใส เดี๋ยวเทวดาพามา เดี๋ยวถูกหวยเองแหละ <laughs> เก็บเงินสักสามปีก็มาได้ปีละเดือนละพัน เดือนละพัน เดือนละพันมาได้ ขอให้มีใจศรัทธาสักอย่าง มีใจศรัทธามีความมุ่งมั่น มีบุญถึงก็จะได้มา เนี่ยมาที่นี่จะเจอชาวพุทธนานาชาติจากทั่วโลกมา และจะเกิดศรัทธาประสาทะยิ่งขึ้น เพราะว่า มีความสุขอย่างบอกไม่ถูกอธิบายไม่ได้ เพราะเจอชาวพุทธนานาชาติและจิตใจแต่ละคนนั้นเป็นบุญเป็นกุศล